เอาพาไปสอบถามอาการดูซิเป็นอะไรทำไมจอด รถแทรกเตอร์ตัวแรง <laughs> ทำอะไรครับนี่
ทำงานทำงาน
โอ้ทำงานว่าดีแท้ทำงานในร่มนี่ นี่ปั๊มตั๋วนะครับ เอามือเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันแพ้ตอนแรกก็แพ้ปูนแล้วก็มาแพ้น้ำยาล้างรถ
โอ้
ไม่หายสักที
หาหมอแล้วบ่
ไม่ได้ไปหาหมอซื้อแต่ยามาทา
บ่ หาหมอดิไหนมันเป็นไปทางอื่นนี่ แจกตั๋วนะครับ <laughs> อันนี้ก็ระดับหัวจ่ายจ่ายตั๋ว <laughs> จอดทำไมทำไมไม่ไปทำงาน
รถเสียรถเสีย
มันเสียไปไหนมันก็ยังอยู่ที่นี่อยู่
สงสัยหัวฉีดระเบิด
หัวฉีดระเบิด วิจัยแล้วบ่
ช่างรอช่าง
วิจัยแล้วบ่
ประมาณนั้นเลยยัดปั๊มโซลาพังอีเลยเนี่ย
หรือ
เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันมีแต่โซลาเนี่ยแม่เลยเนี่ย
โอ้
สงสัยโซลาเข้าเครื่องอีเลย น้ำมันเครื่องมันหลด เลียวพวกน่ะนะมันบ่เหนียวเลยไหม
อืม
นี่ อันนี้มันเห็นบ่เวลาดันไปแล้วมันฉีด หยดลงอันมันเป็นห้างไปนะ
โอ้
มันไหลอ้อนะ คิดว่าจังสันได้เลยเนี่ย
เป็นน้ำมันเครื่องย่อยออกเป็นทางเลย
แม่น แต่ทางเพิ่นมีที่ใส่ที่โลไปทางนะย่านหัวชีดขาดเลยเนี่ย
โอ้ ว่าจังสัน
แต่ปั๊มโซล่านี่ก็ที่ได้ทอดไปอีกอยู่ดินี่ ก็เลยรอช่างอยู่สว่าง
บ่กำลังเดินทางบ่
กำลังเดินทางอีกแล้วโทรถามนี่แหละว่างั้น ไม่หอดง่ายแล้วนะว่า
เฮ้ยนี่เทอร์โบนี่มันเล็กไปนี่ใส่โบใหญ่ๆนะจะได้แหง เฮ้ยนั่นไปโยกเครื่องรถไอ้ทองค่ะมาใส่นะ <laughs> โอ้พัดลมมันใหญ่ๆแต่มันผัดออกทางนอกเนาะอันนี้
แม่นเอา
บ่ได้ผัดเข้าเครื่อง อันนี้รถรุ่นดึกดำบรรพ์ไหมครับ
ดึกดำบรรพ์เลยนี่
โอ้สงสัยที่มาจากประเทศญี่ปุ่น นะตัวหนังสือญี่ปุ่น
แปน
Made in Japan ไปเอาอยู่ใส่ก่อนนี่
แม่แถวรังสิตนี่บ่รถคันนี่
บ่ ต้นน้ำเข่าบ่
แต่สงสัยได้ใส่ในไทยล่ะ
<laughs>
เบิ่งสภาพการใช้มานี่สงสัยที่ผ่านการใช้งานในไทยมาแล้วลูก
โอ้นี่มัน เสียครับวันนี้เสียจอด นี่ดูภายใน โอ้ คันใหญ่มากเลยครับ ดู คันโคตรใหญ่ เขามองกันยังไงมองใบมีดมองกันยังไง มันบังหมดเลยครับดู โอ้นี่ อะไรนี่ อ๋อนี่เบรกหรือเปล่า นี่เบรกหรือเปล่าไม่เบรกหรือคันเร่ง คันเร่ง เห็นเขาบอกว่าคันเร่งนี่มัน เหยียบคือผ่อน <laughs> เหยียบคือผ่อน เห็นบอกมาอย่างนั้นนะ นี่อันนี้ ตัวเลี้ยว นี่ตัวเลี้ยวตัวดึงเลี้ยว อันนี้นี่เกียร์ครับ เกียร์ อันนี้มันมี safe มันตรงนี้นะครับ ถ้าปลด safe มันก็จะเข้าเกียร์ได้ เห็นไหม มีเกียร์ว่าง นี่ถ้าเอา safe ลงครับมันก็จะเข้าไม่ได้ เห็นไหมมันติดเห็นไหม นี่คือความปลอดภัยนะครับ อันนี้นี่เป็นเกียร์ torque คือ รถหยุดใส่เกียร์ได้เลย นี่โคตรเท่อันนี้ เป็น ใบมีด ขึ้นลงนะครับแล้วก็เอียงซ้ายขวา นี่ แต่มันแข็งมากเลย ต้องเข้าขับกันยังไง เก่งมากเลยเนี่ย อันนี้ช่อง A ครับช่อง A นี่ก็พวกระบบไฟมั้ง ถอดกุญแจไปด้วย นี่เป็นคันเร่ง ค้างไว้ นี่อันนี้เร่งค้างไว้แล้วก็เหยียบ มันก็จะผ่อน นี่โคตรเท่ นี่ก็เร่งค้างไว้ อันนี้นี่คือผ่อนไว้ นี่เร่งไว้ สุดจริงครับ เป็นตัวญี่ปุ่นเลย Made in Japan ครับคันนี้ <coughs> คันใหญ่จริงครับ มีประตูสองด้าน พลอยเสีย อันนี้นี่4 นิ้วหรือ5 นิ้วเนี่ย <laughs> โอ้ใหญ่มาก นี่นะครับ บริษัทพรมประธาน 2021 เป็นแคตเตอร์พิลล่าครับ D5H LGP ก็ไม่รู้หรอกความหมายมันแปลว่าอะไร <laughs> นี่มีที่เติมน้ำมันอยู่ด้านหลัง นี่ เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้นี่เป็นไฟ โอ้เป็นของเดิมเลย เป็นของเดิมเลยครับ ชุดนี้น่าจะแพงมาก ของเดิมของแคทเลย ปาดโถ คันไงทะลึกทะลือ <laughs> D5H ก็ รถเสียครับวันนี้ จอดรอช่าง จากสว่างแดนดิน เห็นคนขับบอกว่างั้น เขาบอกว่าวินิจฉัยกลัวว่าหัวฉีดจะระเบิด ผมว่าอาการหนักอยู่นะครับ <laughs> อันนี้จอดตั้งแต่เมื่อวานครับช่วงบ่ายๆทำไมมันขยับได้ เดี๋ยวช่างมาเดี๋ยวเราก็รู้อาการครับ อันนี้มัน ไม่ใช่รุ่นคุณปู่แล้วเนี่ยมันรุ่นทวดแล้วบ้าง <laughs> อู้แต่ดูสวดทรงมันนี่สวยนะครับ สวยสวย เป็นหัวเก๋งแบบ หัวแอร์นะติดแอร์ นี่ก็เป็น ระบบของใบมีด นี่ใบมีด นี่เป็นกระบอกยกสองกระบอก แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แต่ น่าจะคว่ำใบมีดไม่ได้หรือเปล่า มันต้องคว่ำได้เพราะว่าฝั่งนั้นมันมีเนี่ยกระบอกไฮดรอลิก นี่ หรือเปล่าคว่ำได้ไหม นี่คว่ำได้นี่ มันคว่ำกระบอกได้ไอ้คว่ำไอ้ใบมีดได้ แต่ว่า ฝั่งนั้นทำไมมันไม่เหมือนกัน อ๋อนี่ไงใช่ใช่มันคว่ำได้ครับ เท่เลยด้วย แต่ผมชอบแบบที่มันเป็นอะไรนะ ใบมีดที่มัน เอียงซ้ายขวาได้ เช่นปรับเอียงแบบเนี้ยแบบเอียงซ้ายขวาได้ อันนั้นชอบมากเลย เวลาเราไล่ดินมันก็จะไหลไปข้างๆ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ